อ่ะสวัสดีครับวันนี้ นะครับมาพบกับเหรียญหนึ่งบาทนะครับหายากสิบ สิบอันดับนะครับ พอดี แค่กระปุกออมสินนะครับกับแลกมาฮะประมาณ เกือบเกือบ หมื่นนะฮะ มาดูว่า นะฮะจะติดอันดับหรือเปล่าฮะหนึ่งถึงสิบนะครับ ซึ่งก็ เหรียญหนึ่งบาทนะครับ สิบอันดับก็จะมีนะครับปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับ ผลิตทั้งหมดนะครับ สี่ล้านสองแสนนะครับ ราคาซื้อหาฮะสี่ร้อยถึงหกร้อยอันนี้เป็นราคา เหรียญ ยู เอ็น ซี นะฮะ เหรียญ ยู เอ็น ซี ก็คือเหรียญที่ ไม่ผ่านการใช้งานมาเลยนะฮะ อันดับสองนะครับปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ ผลิตทั้งหมด ยี่สิบห้าล้าน สองแสนห้าหมื่นสองพัน นะครับ ราคาซื้อหาก็อยู่ที่ ยี่สิบถึงหกสิบ นะฮะ อันดับสามนะปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับ เก้าสิบแปดล้าน สี่แสนแปดหมื่นเจ็ดพัน นะครับจำนวนผลิตทั้งหมด นะฮะ ราคาซื้อหาก็อยู่ที่หลักสิบบาทนะครับขึ้นไปนะฮะ ถึงสี่สิบนะฮะ อันดับสี่นะครับปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับ ผลิตทั้งหมด สองร้อยยี่สิบสี่ล้านสามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ ราคาซื้อหาก็ประมาณยี่สิบบาทนะครับ อันดับห้านะครับปีสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะฮะ ผลิตทั้งหมด สองร้อยสามสิบห้าล้านหกแสน สองหมื่นสามพัน นะครับ ราคาซื้อหาก็ประมาณยี่สิบบาทนะครับ อันดับหกนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบหกนะครับ จำนวนผลิตทั้งหมดนะครับ สองร้อยสามสิบหกล้าน ห้าแสนสามหมื่นสามพัน นะครับ ราคาซื้อหาก็ อยู่ที่สิบบาทประมาณสิบบาทนะครับ อันดับเจ็ดนะฮะ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จำนวนผลิตทั้งหมด สองร้อยหกสิบหกล้าน สองหมื่นห้าพัน นะครับราคาซื้อหาก็ประมาณสิบบาทนะฮะ อันดับแปดนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะฮะจำนวนผลิตทั้งหมด สามร้อยยี่สิบเก้าล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันนะฮะ ราคาซื้อหาประมาณ สิบถึงยี่สิบ บาทนะครับ อันดับเก้า ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จำนวนผลิตทั้งหมด สามร้อยยี่สิบเก้าล้าน เก้าแสนสี่หมื่นหกพัน สามร้อยแปดสิบ นะครับ ราคาซื้อหาก็ประมาณ ยี่สิบ บาทนะครับ อันดับสิบนั้นนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ จำนวนผลิตทั้งหมด สามร้อยห้าสิบล้านหกแสนหกหมื่นหกร้อย นะฮะ ราคาซื้อหาอยู่ที่ ห้าถึงยี่สิบ บาทนะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับ สำหรับราคาซื้อหาครั้งนี้ อันนี้เป็นสภาพ ยู เอ็น ซี นะฮะ ก็คือสภาพใหม่ไม่ผ่านการใช้งานนะฮะ ลักษณะจะใหม่นะฮะ ไม่มีการถลอกนะครับ มาดูกันว่านะฮะ จะติดอันดับสักเหรียญหรือเปล่านะฮะ เจอแล้วนะหนึ่งเหรียญ นะครับ จากการนับเหรียญนะครับ ที่แรกมานะฮะ ก็ติดอันดับอยู่ทั้งหมดนะฮะ มีแต่อันดับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ หนึ่ง สอง ไม่มีนะฮะ เนื่องจาก น่าจะหายากพอสมควรนะฮะ ดูพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับ สภาพเหรียญผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ ราคาซื้อหากันก็ ลดหลั่นลงมานะครับ นี่พศสองพันห้าร้อยสามสิบนะฮะ เหรียญชนิดหนึ่งบาทนั้นนะก็ ด้านหน้านะครับเป็นพระบรมรูปของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับภูมิพลอดุลยเดชนะฮะด้านหลังก็เป็น วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะฮะ ประกาศใช้ครั้งแรกก็ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับ เหรียญนี้นั้นนะฮะ มีน้ำหนัก สามจุดสี่ กรัมนะครับ แต่สำหรับยุคหลังๆนั้นนะฮะ ลดขนาดวัสดุออกมานะครับ ทำให้น้ำหนักลดลงนะครับเหลือ สาม กรัมเท่านั้นเองนะฮะ เป็นเหล็ก ชุบนิกเกิลนะครับ เดี๋ยวเรามาชั่งน้ำหนักดูกันนะ เกือบ สามจุดสี่ ฮะ แต่สำหรับเหรียญรุ่นใหม่นั้นประมาณ สาม กรัมเท่านั้นเองนะ ก็วันนี้ก็มีแค่นี้ครับสำหรับการ ค้นหา สิบ อันดับนะฮะ เหรียญหายากนะครับ ชนิดราคา หนึ่ง บาทนะครับ ก็ใครมีกระปุกออมสินก็ ลอง นะครับ เก็บสะสมไว้นะฮะให้ลูกให้หลานดูนะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้สวัสดีครับ